สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศตอนเช้าของที่บ้านนะคะ ตอนเช้าเจ็ดโมง ของแถวแถวบ้านแจ้ง เปิดตอนนี้ก่อน อุ้ย เย็นน่ะ อากาศเย็นจังเลย คนมาเดินอยู่นะคะ มาเดินออกกำลังกาย วันนี้ว่าจะออกไปนั่งดื่มกาแฟ ข้างนอกแต่เย็นน่ะ อากาศเย็นมากเลยวันเนี้ย จะไหวไหมอะ เนี่ยท้องฟ้า เอ้ยว่าจะออกไปอาบแดดไม่มีแดดอีกแล้ว จะร่วงหมดแล้วยังไม่ได้ออกไปดูเลย อึมครึมหน่อยนะคะ ยังไม่ได้ถ่ายช่วงแดด มีคู่รักถ่ายรูปกัน ดูชี สวยๆ น่ารักจังเลย เริ่มร่วงแล้ว แต่ว่า บ้านใกล้ๆยังไม่ได้ออกไปนั่งเลย ยังไม่ได้ออกไปนั่งยังไม่ออกไปเดินเลย ได้แต่นั่งมองอยู่ในบ้าน นี่ค่ะ คนมาออกกำลังกายเมื่อวานน่าจะฝนลงเม็ดมั้ง หนาว โอ้ยสวยไหมคะ สวยไหม เฮ้ยล่วงล่วง ถ้าลมแรงกว่านี้ต้องร่วงหมดแน่ๆเลย ต้องรีบออกไปนั่งแล้ว นู่น ยาวไปถึงนู่น เดี๋ยวยื่นมือออกไปก่อน ยาวไปถึงนู่น นู่นนะคะ ยาว ขนแขน stand up มาก เย็นน่ะ อากาศเย็น ไม่รอดแน่เลยไปนั่งข้างแม่น้ำน่ะ แพนกล้อง เร็วหรือช้า นี่ก็ตึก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  จะใส่ชุดฮันบกไม่ไหวแน่ๆเย็นมาก เย็นจริงเย็นจัง น่าจะหกองศา ห้าองศา เจ็ดองศาแล้วฝนมันเหมือนจะตกโอ้ไม่อยากให้ตกเลยซากุระมันจะไป ร่วงเร็วมาก ซากุระ ซินว่าจะไปนั่งตรงสนามนะคะไม่เดิน ไม่เดินเพราะว่า เราก็ ไม่อยากเดินสวนทางกับใคร กึ้ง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  โอป้าไม่รู้จะติดทำไมอันเนี้ย แกบอกว่ามันมันมันกันแดดกันลมกันฝนเปื่อยหมดละ อยากทำอะไรก็ทำจริงๆนะ ตะเกาเนี่ย สายไหม ซิงก็สายให้ดูได้แค่นี้นะคะเพราะบ้าน <laughs> พออยู่ในบริเวณบ้าน เย้ยหนาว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  โอเคได้แค่นี้เดี๋ยวเอาไปรวมกับคลิปอื่นๆ งึ้ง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  อันนี้ ปีสองพัน ยี่สิบนะคะ เป็นวิดีโอของปีสองพันยี่สิบ จะเก็บสะสมไปเรื่อยๆเพราะซินเป็นคนไม่ชอบถ่ายรูป ดูวิดีโอเอา เพราะว่าอนาคตข้างหน้า อาจจะได้ย้ายบ้านก็ อนาคตข้างหน้าอีกไกลค่ะอาจจะน่าอาจจะได้ย้ายบ้านจะได้บอกว่าเออฉันเคยอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้เคยเป็นบ้านเก่าของฉัน แต่ไม่อยากเปลี่ยนหรอกนะคะเพราะว่าซินคิดว่า อนาคตข้างหน้าน่ะ ถ้าเราแก่สองคนตายายน่ะก็อยากอยู่ในสวนอยู่อยู่อยากอยู่ใกล้สวน คือตรงเนี้ยชอบที่มันมีสวนใกล้บ้านได้ออกกำลังกายสองคนผัวเมียได้เดินสองคนผัวเมียซินอยากเป็นแบบนี้แต่ว่า ก็ไม่อยากไปไกลๆอะเนาะ แต่ทีเนี้ยบ้านหลังเนี้ยมันไม่มีลิฟต์ ซึ่งเราต้องคิดถึงอนาคตข้างหน้า ว่า ถ้าเกิดใครคนใดคนหนึ่งอยู่ในรถเข็นล่ะ จะพาออกไปข้างนอกได้ยังไงเมียก็คงจะแบก รถเข็นไม่ไหว นะคะอันนี้ก็โอป้าก็คิดเหมือนกัน สามีก็คิดนะคะ ว่า ถ้าเป็น เป็นบุคคลนั่งรถเข็นอย่างเงี้ย มันมันจะ ออกไปข้างนอกไม่ได้คงจะนั่งมองหน้าต่างเอา มันก็ไม่ดี เฮ้ย แต่ไม่อยากย้ายเลย ไม่อยากย้ายจริงๆ โอเค เจอกันคลิปหน้า อ่ะอาจจะเอาไปรวมกับ ของคลิปอื่นนะคะ ตอนที่มันมีช่วงแดด อันนี้ของช่วงเจ็ดโมงเช้า แกว่งมาก โอ้ยคนเยอะจัง ปลาปลูกผัก แปลงผัก น่าขโมย <laughs> น่าขโมย โอ้คนเยอะ เราเดินนิดหนึ่งเนาะ ขอเดินดูนิดหนึ่ง อากาศมันอึมครึม อืม สวยจัง สวยไหมคะ
내일 자기 쉬는 날이지?
일 포즈 일 사진이가.
야, 원래 하나하나가 자연스러운 법이라고.
나나나 그런 거 없나?
이거 누구야? 이 쓰레기 다 정집이다.
홍지미.
그렇게 되는 거야.
เฮ้ย ลืมไปดู
아, 모르겠다.
ดอกไม้ตัวเอง ไปส่องดอกไม้ตัวเองแป๊บหนึ่ง เป็นยังไงบ้าง คู่รักหวานแหววแต๋วจ๋าจังเลย ขออภัยในความมือไม่นิ่งนะคะ โอ้ยมองไม่เห็นเลย ดอกไม้ ไหน โอ้ เห็นอยู่ เห็นอยู่นิดนึง เห็นอยู่นิดนึง ดอกไม้บ้านตัวเองสามช่อนั้นนะ คึกคึก อุ๊ย ต้องมีเห็นคน คนเห็นบ้านเรา ป่ะ เดินไปใหม่ เดินแป๊บเดียวนะคะ เพราะว่าคนเยอะ คนออกมาเดินเยอะนะ อันนี้เมืองแดกูนะคะ เมืองแทกูที่เป็นศูนย์กลางของ <laughs> ของไวรัส ผู้บ่าวผู้สาวสำน้อย ผู้บ่าวผู้สาวสำน้อย ผู้บ่าวผู้สาวสำน้อยเกาหลี
아, 이거 떨어진 거 주워서 다 채웠다.
สั่นมาก มือซิน ทำยังไงถึงจะไม่สั่น เดินสายมาก คน เดี๋ยวซินจะไปนั่งตรงนั้น เอามาพร้อม ลงตรงนี้แหละ จบอุโมงค์ดอกไม้ นะคะ ก็สวยนะคะ ยาวเป็นถนนยาวไป ลง ลงไปนั่งริมแม่น้ำ วันนี้ไม่หนาวละสนามฉี่หมา มุมไหนที่สวย สนามขี้หมา มุมไหนสวยนะจะแพงแกมาหาเพื่อน จินไม่อยากเลี้ยงหมา เจอกันละเจอกันละ <laughs> แต่แพงเชียว เออ เดินนี้ละสวย เห็นไหมคนก็นั่งกันเยอะเราจะเอาเวิร์กนี้ เวิร์กไหนดี หาก่อน นี่นะคะ เอาเวิร์กไหนดี เวิร์กนี้ต้นไม้บัง เอาเวิร์กเต็นท์นี่ดีกว่าเวิร์กนี้ นี่นะคะ สวยดี เวิร์กนี้แหละ